ครับบันทึกเอา เส้นทาง ที่พัฒนาไว้ข้างลำน้ำเหมืองนะครับ จุดประทีปโคมไฟ ให้ส่องสว่าง ให้สวยงามนะครับ โอ้ ออกไฟ จุดลอย นี่เป็นห้องโคมลอยนะครับโคมไฟโคมไฟ บูชาไฟครับตามประเพณี ยี่เป็งทางเหนือนะครับ ต้องมีไฮไลท์ จุด ว่าวไฟหรือโคมลอย ถ้าเป็นกลางวันเรียกโคมลอยถ้ากลางคืนเรียกว่า ว่าวไฟครับ คือประเพณีทางเหนือครับ หมดแล้ว นี่คือไฮไลท์นะครับ เส้นทาง ข้างลำน้ำเหมือง ส่วนนั้นก็คือ เส้นทางที่หน้าบ้านนะ เส้นทางหน้าบ้าน ย่าจุดล่ะ จุดตรง อ๋อตรงนี้ อันนี้แหละนี่ที่เว้นวรรคนี่จุดให้หน่อย นี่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 เห็นไหมต่อมาอีก เอาเอา มีไม้ขีดไหมเอาไม้ขีดเอาไป เหรอ จุดได้เหรอเออเฟิร์สล่ะเจ้าเฟิร์ส
อาบน้ำแล้ว
<laughs> อาบน้ำเหรอจุดนะจุดนะให้มันสมครบเส้นทาง ย่า ย่าบูชาเทียนนะ ตามประเพณียี่เป็งนะ โอเคนี่อีกดวงนึง จะได้สวยงาม อ่าสวยสวยสวย โอเคละเออ วางตรงตรงจุดนี้ หลายนะ
ไหน
นี่ตรงลายนั้นพอตรงจุดนั้นพอจุดนั้นเออเออ โอเคโอเค
รอบหนึ่งอ่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ โอ้สวยสวย
หมดละอ่ะแถวนี้หมดละอ่ะ
อืม หมดละ โอ้ยี่เป็งยี่เป็ง จันเพน วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง เห็นนะครับมาที่นี้ต่อครับ ไฮไลท์ไฮไลท์ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เด้อ จุดไฮไลท์ จุดโฟกัส จุดโฟกัสอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามเห็นไหม จุดโฟกัสจุดโฟกัส สวยงามครับเส้นทางข้ามลำน้ำเหมือง พญาคำ ปีนี้เป็นปีแรก ที่มีการจุดประทีป ทางประทีปตามเทียนบูชา ดังบูชาพระแม่คงคา บูชาพญาเหมืองพญาคำนะครับ ขอบันทึกไว้ครับ คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวยงามสวยงาม สวยงามสวยงาม